ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ
เอาให้สวยๆนะคะลูก เดี๋ยวให้10 คะแนนเลยเด็กๆต้องร้องให้ดังนะคะ
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้
ไม่ได้ยินเลยลูก
สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย
อ้าวไม่ได้ยินเลยสงสัยหลับแล้ว
เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
เอาสายเยอะๆลูกเร็วๆคุณพ่อคุณแม่ถ่ายวิดีโออยู่โอ้ยคนเก่ง
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย 9ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพ
ร้องเองดิ11ดังๆ
ได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
ใส่เยอะๆลูก โยกด้วยส่ายหัวด้วยยิ้มด้วยนะเดี๋ยววิดีโอถ่ายมาไม่สวยนะลูก ขอบคุณครับสวยมากเลยนะคะ